จาก 250,000นะครับจบที่ 40,000นะอันนี้ตอนแรกพี่ก็คิดว่า สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับวันนี้วิ่งมาซื้อพระที่บางนานะครับวันนี้ก็วันที่ 9 แล้วนะครับเดือนมกรานะครับวันนี้เป็นวันดีนะครับวันที่ 9 ของเดือนแรกของปีนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในบ้านที่เขามีอะไรบ้างนะครับก็ถ่ายยกบ้านมาให้ดูนะครับว่าเราจะได้ซื้อพระหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมไป สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาเห็นหน้าพี่ได้ไหมหรือไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ได้ได้
โอเคเดี๋ยวหน้าเลย ถึงบ้านคุณพี่เขาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นหน้าพระนี่นะครับประมาณนี้ อันนี้ผ้ายัน
96
96นี่ครับนี่ก็จะเป็นหน้าพระของคุณพี่นะครับอันนี้เขาเป็นเซียนพระเก่านะครับ ก็
อันนี้56
ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้อาจจะต้องตียกนะครับ พอดูคร่าวๆแล้วไม่น่าจะได้ซื้อกันเป็นชิ้นนะน่าอาจจะต้องยกรวม
อันนี้ หลวงพ่อตี
นี่ครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ จะอำ นี่ พระจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ โอเค แล้วก็จะเป็นผมขอดูพระบูชาหน่อยได้ไหมพี่ นี่เราขึ้นมาดูพระบูชาที่ห้องคุณพี่เขานะครับ อยู่ชั้น3ของบ้าน นี่ องค์เบลเลอร์เลยครับ นี่เซตพระบูชานะครับ นี่เซตบนบ้านนะครับ ใครมีพระอยากยกบ้านแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับทักมาเลย หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านขอดูหน้าพระเป็นหลักนะครับ อย่างเงี้ย ตรงนี้มันก็ไม่แท้นะพี่ พวกรูปเนี่ย
อันนี้แท้
อันนี้ไม่แท้แน่
อันนี้ไม่รู้อันนี้ซื้อมา
ไม่แท้เลยพี่อันนี้ไม่แท้เลย สมมติว่าเป็นพระสนามถ้าเป็นพระแท้อะพี่พระแท้สักประมาณ 70% อ่ะ คุยได้เลยนะหลักแสนอ่ะแต่อย่างเงี้ยมัน ไม่ได้แน่นอนพี่ทางนี้
อันนี้องค์ใหญ่ไม่เกี่ยวเอาแค่นี้ข้างล่างนี่เท่าไหร่
โอ้โห
จริงๆอยากจะให้องค์ใหญ่ไปด้วยเพราะว่ามัน
แต่มันเป็นของถ้าแท้ไม่ใช่ปัญหาเลย มันเก๊ไงพี่จากใจขายได้แค่ค่าโลหะ ใช่ครับ ผมบอกตรงๆนะคือเก๊คือเก๊แท้คือแท้เลย แท้บางบ้านนิดเดียวก็ 4-5 แสนซื้อได้พี่แต่ว่า อย่างเงี้ยมันเป็นของเล่นทั้งนั้นเลยอ่ะพี่ ของเล่นทั้งนั้นเลยอ่ะพี่ ถึงก็พี่ตีราคานั้นนะยังไงเราก็ไม่ได้เสียแน่นอน ใช่เพราะว่าเป็นของเล่นเยอะไอ้ไหนรูปหล่ออะไรที่พี่บอก อยู่ตรงไหนเลยผมยกให้
ถาดเล็ก นี่
อันไหน
ชุดนี้
อันไหนที่พี่คิดว่าแพง
ไม่แพงอ่ะที่ว่าดูแล้วมันแท้
เอาตรงๆนะพี่ แต่ผมหยิบเก๊แท้เลยไหม เก๊เพียบเลยนะ
ไอ้นี้ดีกว่าไหนๆมาก็ไหนมาซื้อได้เท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไม่ต้องเกรงใจ พูดมันเลย
ถ้าไม่เกรงใจนะพี่นะเอาแบบเอาจากใจเลยนะพี่นะ
ไม่ต้องเกรงใจ เออ
ผมซื้อได้ประมาณ 20,000
โอ้โห
ใช่เพราะว่าพระมันเก๊ประมาณ 70-80% เลยอะ มันเป็นพระสนามพี่เอาตรงๆเลยนะถ้าแท้เนี่ยหมดเนี่ย มัน น่าจะได้เป็นล้านนะพี่หลายๆล้านเลยแหละถ้าแท้นะ ไอเรื่อง 250,000มันเบสิกมากเลยพี่แต่ว่าพระมันเก๊เกือบหมดอะ เราก็พูดตามความเป็นจริงอะพี่ใช่เพราะว่าอย่างเงี้ย เขาเรียกต้องไปขายสนามอะพี่ขายแบบ เอาไปองค์ละ100 200แบบตามพระกองเลยครับเพราะพระเป็นพระสนาม เพราะพี่อาจจะเล่นพระสมัยก่อนอาจจะซื้อขายแลกเปลี่ยนมาผมเข้าใจแต่ถ้าพี่เล่นแลกไปแบบได้พระแท้มาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นผลดีต่อพี่ไง
ใช่ใช่ใช่ อืม
แต่ว่ามันได้พระเก๊มามันก็เลยแบบ มันก็เลยจบอะพี่
อืม
ใช่แต่องค์ใหญ่อย่างนั้นเต็มที่ขายได้ไม่กี่บาทเพราะว่า
ตีไว้เท่าไหร่ตีไว้เท่าไหร่ตีไว้เท่าไหร่
ได้แค่ใหญ่ โอ้ยพี่ขายได้เต็มที่ก็10,000 กว่าบาท มันได้แค่ค่าโลหะ ไม่ได้ไม่ถ้าแท้องค์นั้นเป็นล้าน ใช่ถ้าแท้นะ
20,000ไหวอ่ะ
ไม่ไหวพี่ผมขายได้ประมาณ10,000 กว่าบาทผมซื้อได้ก็ซื้อได้แค่10,000 เดียว
15,000
ไม่รอด ผมซื้อได้10,000ถ้า10,000ผมซื้อให้
เอา 12,000 ไปไหนๆมาไม่เสียเที่ยว
มันขายยากอะเลยพี่
เออไหนๆมาไม่อยากให้เสียเที่ยวเอามือเปล่า เออ
โอ้โห
12,000เอาไป ถ้าไอ้นี่ถ้าจบนะถ้าจบ 50,000
ไม่รอดพี่มันเป็นพระ เก๊เยอะเยอะเลยใช่ ไปดูพวกนี้ก่อน ไม่แท้ที่เปิดถ้าแท้ก็ได้ตังค์แล้วพี่เนี่ยกดโน่นกดนี่เนี่ยมันไม่แท้ดิ มันเป็นของเล่นนะพี่เนี่ยผมให้ดูนะครับใครบอกผมซื้อกดนะผมให้ดูนะเนี่ยผมไม่ได้หลอกนะพี่ว่าหน้าพระประมาณนี้นะคือเป็นพระหน้าพระเก๊ถ้าคนเล่นพระเขาจะรู้เลยนะครับเนี่ยแต่ผมซื้อให้เพราะว่าผมเอาไปขายคนที่ขายพระกองได้นะครับคือผมซื้อให้ทุกอย่างนะผมไม่ได้มาซื้อกดหรืออะไรนะครับเก๊คือเก๊แท้คือแท้แท้แล้วตีราคาเป็นองค์นะครับพี่คือไม่ได้มานั่งซื้อกดเลยนะครับนี่ให้ดูกันซึ่งหน้าเลยพี่เขาก็เป็นพระนะครับเขาก็รู้นะครับพี่แต่ว่าเราก็ซื้อขายกันได้นะผมขายไปผมไม่ได้ไปหลอกขายใครนะผมก็ไปขายคนที่เขามีอาชีพขายพระกองนะครับเนี่ย อย่างเงี้ยแท้ๆองค์เป็นล้านเนี่ยครับเนี่ยขุนแผนขุนพายกุมารภูทิมเนี่ยครับ เนี่ยถูกไหมผมไม่ได้มาหลอกซื้อนะผมซื้อตามความเป็นจริงนะครับ นี่แต่แค่ผมซื้อทุกอย่างแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มานั่งหลอกหรืออะไร นะครับผม รวมหมดเลยนะรวมองค์นู้นกับองค์นี้ผมซื้อให้35,000องค์นู้นกับข้างล่าง
จบ40,000ไป
อันนี้กับพระบูชานะ
เอาไปจบ40,000ไป
40,000 บาท
ไม่อยากให้เสียเที่ยวนั่นก็รูปหนึ่งแล้วไง รูปนั้นก็ปี90เอาไปละ
ตอนนี้พี่เขาเอา40,000 บาทนะครับอันนี้ผมไม่ได้หลอกนะพี่เขารู้พระนะครับเดี๋ยวเราอยู่แค่ว่าเรามุมเราจะไปถึงหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะ เอางี้พี่ผมขอ38,000ขอค่าน้ำมัน 2,000 เพราะพระพวกนี้มันกำไรมันน้อย
ดีแล้วนะ
นะให้ผมเถอะวิ่งมาสัตหีบบางนาค่าน้ำมัน 2,000 จบเลย38เดี๋ยวผมลงไปยกเอง นะให้ผมเถอะ
นะ
นะ
ไอ้คำเนี้ย
ให้ผมเถอะ
มันอย่างนี้แหละมันไม่จบไอ้แค่2,000นี่แหละ
ให้ผมเถอะ38
ดีแล้วไหนขอให้2,000กับ40,000จบไหมองค์ใหญ่ด้วย
อ่ะจัดไปเนี่ยจัด250,000นะครับจบที่40,000นะอันนี้ตอนแรกพี่ก็คิดว่าราคาเป็นอะไรแต่ว่าส่วนมากเป็นพระเก๊เกือบหมดนะครับก็แต่ว่ามันเป็นขายได้มันก็เอาไปขายคนพระกองนะผมไม่ได้ไปหลอกขายใครนะอันไหนแท้คือผมขายรับประกันอันไหนเก๊ผมก็บอกเก๊
จะเก็บนี่ก่อนแล้วค่อยยกนู่นลงมาดีไหม
เก็บนี่ก่อน
ก็ได้ครับก็ได้ครับอันนี้จบดีลกับพี่เขา40,000
เอาทำทีละอย่าง
บาทนะครับ แต่ถ้าบ้านไหนมีพระแท้เยอะๆอย่างเงี้ยเหมาเป็นล้านนี่ผมก็ยินดีนะครับพี่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ โทรเข้ามานะครับผม เดี๋ยวช่วยพี่เขาเก็บชุดนี้ก่อนเดี๋ยวขอขึ้นรถก่อน
ไม่เป็นไรเป็นไรไปเรื่อยๆมันจบแล้วไม่
พี่เก็บนี่เลยก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นไปยกพระบูชาลงมาเนาะเอาไหมหรือแต่พี่พาผมขึ้นไปดีกว่า
ไม่เป็นไรเก็บนี่ก่อนทีละอย่างไม่ต้องรีบเราจบแล้วคือจบ
โอเคโอเค ฝา อยู่ไหนพี่
นี่ไง
อ๋อ ใหญ่มากครับ อ่ะก็ตอนนี้ก็จบดีลกับพี่ไปที่เรียบร้อยนะครับ40,000 บาทนะครับก็ใครมีพระอยากจะปล่อยแบบนี้นะพี่คือยกบ้านนะครับต้องยกบ้านจริงๆนะผมถึงจะไปหานะครับแต่ถ้ามีเล็กน้อย
โอเคเรียบร้อย
งั้นก็เรียบร้อยนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคโอเค
ขอบคุณนะคะ
กลับรถท้ายรถหรือวนออกอีกซอยหนึ่ง
ได้ครับผม ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ 0983955890 นะครับ ID Line นะครับ @aot3865 นะครับช่อง YouTube โอ๊ต สัตหีบ FC นะครับเพจพาบ้านทั่วไทยนะครับติดต่อมาได้ทั้ง ทุกช่องในทุกๆช่องทางนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีรับเช่าตั้งแต่หลักสิบยันหลักล้านนะครับถ้าเหมายกบ้านนี่ยิ่งดีเดี๋ยวผมจะไปหาพี่ถึงบ้านแน่นอนครับเหนือใต้ออกตกผมไปได้หมดครับพี่ใครอยากจะมาที่ร้านผมเปิดร้านตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็พอประมาณนะพี่วันนี้แค่ได้หลังเดียวนะครับผมก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ